หลังนี้ก็เงียบ เงียบครับ เดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้เช้า ไป สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มายามเบิ่งบาดนี้เป็นเอาเลย มันจะเป็นยังไงตอนเช้านี่ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงเด้อพี่น้องเด้อ จักน้ำท่วมรอบเฮาแล้วก็มีจัก <laughs> ไป เป็นเอาเลยเนาะ ระวังมือเด้อ ค่อยๆย่าง ไปกันเลย น่ะ น้ำขึ้นตั้งหลายเลย นี่ <laughs> ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ น้ำท่วมรอบอีหลีนี่ <laughs> เขามีซักลักไว้นำไปได้รอบเฮานะ โอ้ย มันก็มีเฮาแล้วน้ำท่วม น้ำท่วมยังวะ มีแต่ปู เอาใส่ อุ้ย ไหนวะ ฝนตกแฮงเห็นเนาะ มีท่วมเกลือ เอาเสื้อ มา หลังนี้เป็นอะไรบัดนี้ เขามีซักลักเนี่ยไปรอบนะ โอ้ย ปูล้วนๆ ป๊าด
โอ้โห
กะปูหลายขนาดพี่น้องเอ้ย กะปูเต็มหนึ่ง <laughs> เอา เอาเสื้อรอบปลาเอี้ยน เราไม่เสื้อรอบปลาเอี้ยน ไป หลังต่อไป สองหลังนี้บ่มีเด้อพี่น้อง มีแต่กะปูเต็มเลย เอา ไป เดี๋ยวขออนุญาตขี่รถก่อน เพราะว่าที่เหลือน่ะ มันอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย ไป มันหมานี่เด้อ ปูเด้อย่าเด้อ โอ้โห ไม่มีเสียงครับผม ไม่มีเสียงแบบนี้ มีครับ หนึ่งตัว นี่ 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 โอ้ เห็นเงียบเงียบ เห็นเงียบเงียบ นึกว่าจะแห้ว ถุงแยงมา นี่ นี่ อยู่ในนี้ นึกว่าจะแห้ว เมื่อเช้า เมื่อคืนนี้ผมมาเบิ่งนะ มันยังมีเห่าเลยพี่น้อง สงสัยมันเห่าดึก อ้าว เมื่อคืนนี้มาเบิ่งมันยังมีเห่าพี่น้องเอ้ย สงสัยเห่าดึก เมื่อคืนนี้ผมมา 3 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มกว่าๆ กบมันนั่นละเห่าดึก นั่นละเห่าส่งเที่ยงคืน ส่งตี 1 ตัวงามอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ ใสสวยเลย ใสสวยเลยครับ โอเค ตามตัวต่อไป ไป อ่ะ มัดไว้ดีๆ ครับ มาละอ้อ เอา เห็นเงียบๆ เห็นเงียบ
อยู่บ่ใบไม้บังบ่
อ่ะ เห็นเงียบๆ ฟาดเรียบนะครับ มาเบิ่งนะยังมีเห่าเมื่อคืนนี้ ไป หลังต่อไป หลังนี้เงียบ ไม่มี หลังนี้บ่ถืกครับ นี่ บ่ถืก ปลายังอยู่คือเก่า เงียบกริบ หลังนี้ไม่โดนครับ หลังนี้ไม่โดน หลังนี้ก็ไม่โดน มีถืกหลังนี้ โอ้ หลังนี้ก็มีถืก เหมาะแท้เด้พี่น้องเอ้ย หม่องนี้นะ เทื่อแรกมันเป็นน้ำข้นๆ น้ำข้นข้างอันเฮือนา น้ำมีหลายนะ แต่ว่าน้ำหลายๆ ฝนมันตก อ่ะ ไป แล้วจั่งไปล้าง เพราะว่าล้างใส่เฮือนาเขาเจ้า เขาเจ้าสิฮ้าย ไปครับ มันหมานเด้อ ปู่เด้อย่าเด้อ แต้ว ไม่โดนครับ โอ้โห เหมาะขนาดหม่องนี่ โอ้ย เหมาะผัดมีเฮานะ ที่เหมาะเหมาะไม่โดนเลยครับ ไปพี่น้อง เหลือหลังสุดท้ายมั้งนี่ ถ้าผมจำบ่ผิดเด้อ ถ้าจำไม่ผิดเหลือหลังสุดท้าย โอ้โห เงียบครับ ครับพี่น้อง หลังจากเฮาได้ยามลอบของเฮาไปเป็นที่เรียบร้อยเด้อ ลอบ 11 หลัง เอ้ย บ่แม่น ลอบ 14 หลัง เฮาหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ คลิปนี้ก็บ่หมานปานเลยได้พี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวหนึ่ง ก็ดีกว่ามีเฮาเนาะ เพราะว่าน้ำมันหลายพี่น้อง น้ำหลายฝนตก บัดนี้กบมันกระจายเดียว กบมันน่ะกระจายเดียว มันเลยหาตัวยากพี่น้องเอ้ย ค่อนข้างที่จะหาตัวยากนะครับนะ มันมีแม้นฤดูกาลที่ต้องดักอะ ที่จริง เขาดักสูงที่ว่าน้ำค่อนเฮือนา สูง ละเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง ข้าวยามหนาวจักหน่อย ช่วงนี้ยังไม่ถึงฤดู แต่ว่าดักเล่นๆ ครับ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็เลยเอามาดักเล่น ก็พอได้ป่นอยู่ตัวหนึ่ง ดีกว่าไม่ได้ โอเคครับ ผมก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เด้อ จะพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ